สวัสดีค่ะ ก็มาฟังตอนที่ สิบห้า ของนิยาย Dark ชุด หัวใจผมยกให้คุณ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ คุณครูซ เอมิเลียร้องเสียงหลง ร่างบางเผลอพลิกหลบจนลืมป่วย หลีกเลี่ยงร่างสูง หลังเขาไม่พูดเปล่า ถลาหน้าเข้ามาใกล้ อีกนิดเดียวเท่านั้น ปลายสันจมูกโด่งก็จะแตะเนินน้องสาวของเธอแล้ว เอมิเลียใจหายวาบ ผุดลุกนั่งตัวตรง อึ้งจนเหงื่อผุดเต็มหน้าผาก อย่าทำแบบนี้อีกเลยนะคะ มันไม่ดี เธอปรามเสียงสั่น นึกไม่ถึงว่าเขาจะกล้าลุกหนักขนาดนี้ เรกาโดแทบสำลักความขำ มองสีหน้าตื่นตระหนกของเธอ มันยิ่งกว่าคนเห็นผีเสียอีก ชายหนุ่มอดขำไม่ได้กับท่าทางที่เห็นถึงกับลั่นออกมา คุณเรกาโด ขำแรงไปหรือเปล่าคะ หญิงสาวพูดน้ำเสียงประชด เขาจึงค่อยๆเงียบเสียง ชำเลืองไปยังเธออีกครั้งฉันมีคำถาม อยากจะถามเธอสักอย่าง เขาหมดอารมณ์หวามก่อนเปลี่ยนเป็นนอนหงายราบหนุนแขนตัวเองแทน แต่ศีรษะหมุนหันหน้าไปทางเธอ ค่ะ เธอเคยเรียนเพศศึกษาไหม เขาถามขึ้นขณะไม่มองหน้าหล่อน คะ ด้วยความตกใจหญิงสาวถึงกับผงกศีรษะกระทันหัน ก่อนจะล้มลงไปใหม่พลางส่ายหน้า ไม่เคยค่ะ แล้วเคยได้ยินบ้างไหมหญิงสาวถึงกับกลืนน้ำลาย ก็ไม่ค่ะ เรกาโดแค่นหัวเราะ ชำเลืองมองกรอบหน้าหญิงสาว ที่บัดนี้เห็นเพียงหน้าผากมนโหนก เปื้อเปื้อนไปด้วยหยาดเหงื่อเท่านั้น ทว่าเพียงแค่นี้ ความสะสวยกลับสะกดใจเขาเหลือเกิน ทั้งจมูกคมสัน ทั้งปากจิ้มลิ้มบางเป็นกระจับ หญิงสาวไม่ต้องแต่งแต้มเสริมใดๆ ก็ทำพ่อมาเฟียเลือดเย็นอย่างเขา หลงหัวปักหัวปำเรกาโดยื่นมือไปจับคางมน เผยยิ้มอ่อน หากแต่สีหน้านี้เธอกลับไม่ได้เห็น สาวน้อย เธอรู้ไหม จุดเสน่ห์ที่แท้จริงของผู้หญิงมันอยู่ตรงนั้น เธอต้องปล่อยบ้าง ไม่อย่างนั้นคนเบื่อง่ายอย่างฉัน คงจะต้องออกไปเสียเงินข้างนอก ฉันอยากกลับห้องแล้วค่ะ เอมิเลียเบือนหน้าหนี ทำไม เขาขมวดคิ้วสงสัย ฉันอยากนอนพัก ก็นอนที่นี่ไง เขาตบฟูก เอมิเลียเม้มปากแน่น กลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ ชำเลืองมองเขาสลับกับอุ้มมือของตัวเอง ก่อนตัดสินใจพูดคำคำหนึ่ง งั้นพรุ่งนี้ฉันขอออกไปหางานทำได้ไหมคะ ในเวลานี้เธอไม่ควรพูด เหตุผลเพียงแค่ต้องการอยู่ให้ห่างจากเขา เรกาโดลุกพรวด เปลี่ยนจากท่านอนเป็นท่านั่ง พร้อมอารมณ์หงุดหงิดขึ้นมาทันที เขาไม่พูดอยู่อึดใจหนึ่ง ไม่มองหน้าเธอด้วย ก่อนจะลุกห่างไปจากเตียง ทำเอมิเลียสะดุ้งโหยง เธอก้มหน้านิ่ง เสมือนรู้จะโดนลงทัณฑ์หลังจากนี้ เรกาโดจ้องตาเขม็งมายังเธอ ก่อนจะโยนเงินปึกใหญ่ลงตรงหน้าหญิงสาว และความแรงของมันกระทบข้อมือเธอจนรู้สึกเจ็บ อะไรคะ หญิงสาวช้อนตาถามน้ำเสียงสั่นเครือ รับรู้ถึงคลื่นความโกรธ เงินไง ค่าจ้างของเธอ จ้าง หญิงสาวเงยหน้าขึ้นทันควัน จ้างให้เธอนอนกกอยู่กับฉันหนึ่งอาทิตย์ เรกาโดถอดเสื้อตัวเดิมทิ้ง ปลดเสื้อตัวใหม่จากไม้แขวนพาดบ่า เดินไปเคาะบุหรี่ออกจากกล่อง ยืนพิงระเบียง หวังคีบดูดดับความเครียด ซึ่งถาโถมเข้ามาโดยไม่รู้ตัว มันช่างปะทุง่ายแต่ดับยาก เขาเป็นคนเจ้าอารมณ์หงุดหงิดง่าย ใครๆก็รู้ เว้นแต่เธอผู้ช่างไม่รู้อะไรเลย ซึ่งสองสามวันมานี้นับแต่เธอจบจากรั้วมหาวิทยาลัย เขาพยายามนับเลขในความคิดข่มอารมณ์หงุดหงิดมาโดยตลอด ซึ่งจริงๆแล้วความใจเย็นไม่เคยมีในตัวมาเฟียร้ายอย่างเขา เรกาโดบอกตัวเองเสมอ เธอบอบบางเกินทนได้ แม้บางครั้งจะหมดสิ้นความอดทนไปเกินครึ่ง เผลอตะคอกใส่เธอไปบ้าง แต่นั่นคงไม่เหมือนวันนี้ วันที่เธอมีความคิดจะติดปีกบินไปจากเขา หลังจากอาทิตย์นี้ฉันจะไม่อยู่ เอมิเลียเงยหน้าขึ้นมองตามเสียงนั้น ชายหนุ่มเริ่มเอ่ยเสียงเรียบ ขณะปากยังพ่นควันออกมา เขาไม่ได้มองมายังเธอ แผ่นหลังเต็มไปด้วยรอยสักต่างหากที่เผยให้เธอเห็น ตากลมโตถ่างออกเล็กน้อย เมื่อเพิ่งจะสังเกตเห็นลวดลายเต็มตา ทีแรกคิดว่าจะให้เธอรออยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว หญิงสาวนั่งเฉยไม่กล้าขัด ดวงตาแดงก่ำสลดก้มลงเม้มปากแน่น สิ่งที่ต้องทำก็คือกลั้นเสียงสะอื้น เธอยอมรับมุมนี้เขาน่ากลัวที่สุด เรกาโดเงยหน้าพ่นควันโขมงออก ก่อนจะขยี้ให้ดับแล้วเดินมาหาเธอ เธอต้องไปกับฉัน เขาพูดน้ำเสียงหนักแน่น ไปไหนคะ เขายกยิ้มก้มมองหญิงสาวระหว่างเดินไปหา มุมนี้เธอช่างดูไร้เดียงสาและอ่อนโยน เสียอย่างเดียวการบีบมือเข้าหากันของเธอมันขัดสายตาเขาไปหน่อย เรกาโดทิ้งตัวลงนั่งข้างๆอีกครั้ง เอื้อมฝ่ามือสากร้านไปทาบบนขาขาว พลางถูมันเบาๆ ในขณะเธอสะดุ้งโหยงตัวสั่นคลอนไม่กล้าขยับหนี เธอชอบทะเลทรายไหม ว่าไง หญิงสาวนิ่งเงียบเขาจึงเอ่ยถามเสียงเข้ม จะชอบค่ะ เธอตอบเสียงสั่น กรอบหน้ายังคงสลดและก้มงุด เรกาโดเห็นยิ่งอยากแกล้ง เขาจงใจลูบหนักขึ้น หนักขึ้น ขย้ำเธอสนองความหมั่นเคี้ยวของตัวเอง โอ๊ย หล่อนร้องเสียงแหบก่อนจะกัดปากห้ามเสียงตัวเองไว้ เว้นแต่ก้อนน้ำตาที่ร่วงแหมะ ขาเธอขาวและนุ่มอะไรอย่างนี้เอมิเลีย ชายหนุ่มยกมือเลื่อนจากหน้าขาไปไล้แก้ม พลางค่อยๆโน้มหน้าใช้ปลายจมูกเบียดแก้มเธอ จำไว้นะเอมี่ ไม่ว่าเธอต้องการอะไร ฉันจะหามาให้ เธอสามารถขออะไรก็ได้ในโลกใบนี้ ได้ทุกอย่าง ยกเว้นก็แต่ อิสรภาพ เธอจะมีได้ก็ต่อเมื่อเธอตายไปแล้วเท่านั้น ประโยคทิ้งท้ายเขากระซิบ หญิงสาวถึงกับห่อไหล่ตัวสั่นสะท้าน ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เขาจึงใช้ฝ่ามือหนาช้อนคางเธอขึ้นมามอง ก่อนริมฝีปากร้อนฉาจะทาบทับลงยังริมฝีปากบาง แล้วบดขยี้หนักหน่วง ค้นหาความหวาน ทำให้ชายหนุ่มลิ้มรสไม่รู้เบื่อ อีกหนึ่งชั่วโมง ฉันจะเข้าองค์กร ระหว่างนั้น เธอนอนพักซะนะ อยู่ในนี้จนกว่าฉันจะกลับมา โอเค เขาเอ่ยประดุจออกคำสั่ง ก่อนจะดันเธอให้เอนลงนอนราบ ส่วนเขาตามไปทาบทับทีหลัง จมูกโด่งเป็นสันจรดใบหน้า สูดกลิ่นไอสาวเต็มที่ ก่อนซุกไซไล่ลงไปยังซอกคอ แล้วไปหยุดอยู่ที่ตรงหน้าอก ชายหนุ่มชะงักก่อนผงะศีรษะขึ้นเล็กน้อย ใคร่มองเห็นเนินอวบอิ่มให้ชัดก่อนก้มลงลิ้มรส เอมิเลียนอนนิ่งไม่กล้าปฏิเสธ มีเพียงอุ้งมือเผลอยกขึ้นเทียมอกเท่านั้น จะปิดก็ไม่ปิด จะเปิดก็ไม่เปิด ครั้นจะทำอย่างใจสั่ง ก็เกรงจะไปกระทบอารมณ์ให้หงุดหงิด กลัวผลนั้นจะทำเธอไม่สบายใจขึ้นมาอีก ดวงตาหวานกระพริบหวั่นถี่ครั้งเกินกว่าปกติ ต้องคอยลุ้นว่าริมฝีปากนั้นจะทาบทับตรงไหนบ้าง และเกรงไปทั้งตัว กังวลช่องทางรักกลางกายจะระบมอีก อย่าได้กลัวเอมิเลีย ฉันต้องซ้ำอีกรอบ เธอจะได้ชิน มันจะไม่เจ็บปวดเหมือนครั้งแรก ช่วงจังหวะเผยอปาก สาวเจ้าเตรียมจะท้วง กลับถูกปากหนาตรงข้ามทาบทับลงมาอีกครั้ง คราวนี้เต็มเหนี่ยวไร้ขอบเขตจำกัดการขวางกั้น อุ้งมือบางถูกดึงไปแล้วก่อนหน้านั้น ทางออกยึดเหนี่ยวเอาไว้จมฟูกนอน ลิ้นหนาสากควานหาปลายลิ้นน้อย หญิงสาวใจเต้นระทึกไม่เป็นจังหวะ ไม่เคยคุ้นชินกับมันเลยสักครั้ง อารมณ์กระสันนี้มีอิทธิพลเหนือสิ่งอื่นใด แม้จะยับยั้งต่อต้าน หากแต่สุดลึกของก้นบึ้งมักจะเรียกร้องสรรหามาสนองความรันจวนอยู่เสมอ และด้วยความกลัวที่มีมากเกินไป มันบีบให้เธอเผลอทำเรื่องน่าอายออกมา เบาๆหน่อยนะคะ หืม ร่างบางหยุดชะงัก ผงกหัวจากยอดถันสีชมพูมองมายังหน้าเธอ พูดใหม่อีกทีสิ เดกาโดไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง เบาๆหน่อยค่ะ มันเจ็บ เขายิ้มมุมปาก ใช้นิ้วมือเกลี่ยพวงแก้มสวย ลากยาวมาลูบดวงตาที่บัดนี้ถ่างออกด้วยความประหม่าอย่างเบามือ ฉันจะทำให้สุดฝีมือเลย ตกลงไหม ชายหนุ่มค่อยๆล้มตัวลงไปใหม่ ไล่ริมฝีปากบางลงมาเรื่อย เล่นวนอยู่บนหน้าท้องแบนราบเธอเสียจนมันกระเพื่อมขึ้น เอมิเลียเผลอส่งเสียงคราง ค่ะ คุณครูซ ตรงนั้นมัน หืม ทำไม ตรงนี้ก็ไม่ได้เหรอ เขาถามเสียงอู้อี้ เปล่าค่ะ สิ้นเสียงพูดก็กลายเป็นเสียงคราง ทำให้ชายหนุ่มพอใจยิ่งนัก นานจวบจนชั่วโมง หลังสิ้นสุดกิจกรรมบนเตียง ความเพลียทำทั้งคู่เผลอหลับไป ในท่ากกก่ายกันเสมือนลูกไก่ซบปีกแม่ แขนเรียวล้อมพาดแผงอกแกร่ง ส่วนแขนแข็งช้อนศีรษะทุยแทนหมอนหนุนให้ เรกาโดสะดุ้งตื่น สลึมสลือ เพราะการสั่นสะท้านของสมาร์ทโฟนใต้ผ้าห่ม เขาคว้านหามัน ค่อยๆยกแขนเธอออก ก่อนจะลุกขึ้นกดรับ เออ เขาเอ่ยเมื่อกดรับสาย กูนึกว่ามึงตายแล้ว เสียงปลายสายตอบกลับมา ตายแล้วจะรับโทรศัพท์มึงได้เหรอ แล้วจะเข้ามาเมื่อไหร่วะ คำถามของซันรูทำชายหนุ่มหันกลับไปมองเตียง ภาพหญิงสาวนอนหลับลึก มีเพียงผ้าห่มผืนหนาเท่านั้น ที่ปิดร่างกายขาวเนียนเผยแต่แผ่นหลัง เขาหลับตานิ่งอย่างเหนื่อยหน่าย ผ่อนลมหายใจสุดลึกผ่านริมฝีปาก ทั้งที่ใจจริงอยากนอนกกร่าง อยากจะกอดไว้ทั้งวันทั้งคืน แต่คงทำไม่ได้ จะไปเดี๋ยวนี้ เรกาโดตัดบทสนทนาก่อนจะเข้ามาแต่งตัวในห้องเสื้อผ้า ทำอย่างเบามือที่สุด ไม่อยากจะรบกวนการหลับไหลของคนกลางเตียง เมื่อสวมใส่ชุดเสร็จ สุดท้ายคือการหยิบปืนขึ้นมาเช็ด แล้วเหน็บไว้ใต้ขอบกางเกง แล้วโน้มลงจุมพิตหน้าผากมนนั้นทีหนึ่ง เด็กดี ไว้ฉันกลับมาจะพาไปเที่ยว เขาเอ่ยก่อนปิดประตูเดินออกจากห้อง ตึกสูงเทียมฟ้า ห้องโถงเก่าแก่เต็มไปด้วยเครื่องประดับประดาเลอค่า จุดหมายปลายทางที่นี่มีไว้ให้สมาชิกแก๊งอัลฟา พวกเขากำลังมุ่งหน้ามาเจอกัน เข็มยาวชี้เลขสิบสองคือเวลาของการนัดหมาย เหลืออีกสิบนาทีให้เรกาโดเท่านั้น เขาเร่งฝีเท้า ย่ำก้าวเร่งเดิน ในขณะมีบอดี้การ์ดซ้ายขวาขนาบข้างตามมาติดๆ ขาดใครอีก ไอ้บิ๊กครูซ เสียงแว่วลอยมาทางห้องโถง นั่นยิ่งทำให้เขาต้องรีบเร่งมากขึ้น เมื่อผ่านประตูร่างสูงอีกหกจึงเปลี่ยนสีหน้าทันที นั่นไงมันมาแล้ว ทำไมถึงช้านักวะ รถกูไม่ได้ติดปีกเหมือนฮอนี่หว่า ถึงจะโฉบมาวางบนหัวมึง เขาเดินตรงมาตบบ่าซันรู พลางเดินเลยตัวปลิวไปสมทบกับเวเนโน บ่งบอกให้รู้เขานั้นรีบสุดๆ ในขณะซันรูอ้าปากเหวอ มองหาตัวช่วยไปทางแมทริก แต่กลับมีเพียงท่ายักไหล่ มึงพร้อมไหมไอ้เสือ เวเดโนและทุกคนหันมาทางเรกาโดเป็นตาเดียว หลังพากันเข้ามายังชั้นใต้ดินที่ใช้เป็นห้องแล็บ และนี่แหละงานใหญ่ของพวกเขา ทำไมถึงถามกูคนเดียว เรกาโดขมวดคิ้ว เวเดโนหันไปยังซันดรู เจ้าพ่ออิเล็กทรอนิกส์แกมเชิงสั่ง เขายักไหล่ให้ก่อนจะเปิดบางอย่างขึ้นมา กูมีอะไรให้มึงดู รูปภาพทั้งนิ่งและเคลื่อนไหวผ่านกล้องวงจรปิดที่อัลฟาแฮกมาได้ จากถนนเส้นหนึ่งซึ่งใกล้กับโกดังที่เกิดเหตุลอบวางระเบิด และสร้างจลาจลจนมีคนตายนับสิบในวันนั้น เรกาโดยืนนิ่ง คิ้วขมวดเข้าหากันหนักกว่าเดิม เขาเพ่งเล็งเสมือนในนั้นเป็นสิ่งยั่วยุและมีอิทธิพลต่อเขา นั่นมัน ฟัก ก่อนเขาจะสบถคำหยาบออกมาอย่างไม่อยากจะเชื่อกรามเต็มไปด้วยหนวดเคราขบเข้าหากันแน่น ดวงตาดำทะมึนหรี่ลงต่ำ เมื่อเห็นบุคคลในนั้นเต็มสองตา หลังภาพถูกหยุดเล่นและขยายใหญ่ขึ้น มิเชล หล่อนทรยศมึงและอัลฟา ตอนพวกกูได้ข่าว พวกกูก็ตกใจเหมือนมึงนั่นแหละ เลยให้หน่วยสืบไปสืบมาสรุปว่ามันใช่ กูต้องทำยังไงต่อ ไหนมึงว่ามาทีสิ เวเดโนหันมาถาม สีหน้าเรียบเฉย เพราะรู้นิสัยเพื่อนดี หากเรื่องนี้มาถึงหูเขาเข้าแล้ว เรื่องการเอาคืนหรือสั่งสอนไม่ต้องห่วงเลย เรกาโดโหดกว่าใครในพรรคพวก กรามเรียวหนาขบเข้าหากันแน่นกว่าเดิม ก่อนหันกลับไปสั่งลูกน้อง จับตัวหล่อนมา เรกาโดออกคำสั่งหนักแน่น ครับนาย ลูกน้องรับคำสั่งทันที ตอนที่สิบห้า